อรุณสวัสดิ์ค่ะ พี่ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวา พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่พี่น้องน้องลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ ให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกันเข้ามาสงบจิตสงบใจ ร่วมกันฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าทุกๆวัน สำหรับในเช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พระองค์ทรงตรัสว่าเชิญชิมดูแล้วจะเห็นว่าเราประเสริฐ ลูกเอ๋ย นี่คือถ้อยคำเชื้อเชิญให้เจ้าเข้ามามีประสบการณ์ในเราผู้ทรงพระชนอยู่ และยังเป็นคำสัญญาที่มีให้แก่เจ้าเสมอ ยิ่งเจ้ามีประสบการณ์ในเรามากเท่าใด เจ้าก็จะยิ่งได้เห็นความประเสริฐของเรามากขึ้นเท่านั้น สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ต่อการเดิน ด้วยความเชื่อของเจ้ายิ่งนัก เมื่อความทุกข์ร้อน ประเดประดังเข้ามา สัญชาตญาณของมนุษย์จะทำให้เจ้าเริ่มสงสัยในความดีของเรา แต่วิถีทางของเรานั้น ลึกลับ นักแม้กระทั่งกับผู้ที่รู้จักเราอย่างใกล้ชิดก็ตาม เพราะฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกอย่างไร ทางของเราก็สูงกว่าทางของเจ้า และความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้าอย่างนั้น อย่าได้พยายามวัดความลึกของ วิถีทางของเราเลย แต่จงใช้เวลาอย่างเพลิดเพลินด้วยกันกับเรา และเข้ามาพบเรา กับความประเสริฐของเรา อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำสดุดีบทที่ สามสิบสี่ ข้อแปด ขอเชิญชิมดูแล้วจะเห็นว่าพระเจ้าประเสริฐ คนที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ก็เป็นสุข อิสยาห์บทที่ ห้าสิบห้า ข้อแปด ข้อเก้า เพราะความคิดของเจ้าไม่เป็นความคิดของ ขออภัยนะคะ เพราะความคิดของเราไม่ได้เป็นความคิดของเจ้า ทั้งทางของเจ้าไม่เป็นวิถีของเรา พระเจ้าตรัสดังนี้ เพราะฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกฉันใด วิถีของเราสูงกว่าทางของเจ้า และความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้าฉันนั้น อาเมน พระบิดาเจ้าข้าลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงตรัสกับพวกเราทุกคนให้เราทุกคนรู้ว่า พระเจ้านั้นประเสริฐ ทุกคนถ้าเชื่อพระองค์ก็จะมีความสุขทางของพระองค์นั้นสูงกว่าทางของเราพระองค์ทรงห่วงใยพวกเราทุกคนอยากให้พวกเราทุกคนเห็นความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ทุกคนจะเดินตามทางของพระองค์ทุกคนจะได้มีความสุขพระองค์ทรงตรัสว่า ขอเชิญชิมแล้วจะเห็นว่าพระเจ้าประเสริฐพระองค์นั้นประเสริฐกว่าสิ่งใดๆทั้งปวงขอให้ พวกเราทุกคนที่จะเชื่อและ เดินตามทางของพระองค์เพื่อทุกคนจะได้รอดพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นทรงรักและห่วงใยลูกทุกคนไม่ยอมให้ลูกทุกคนเดินไปในทางผิดๆพระองค์ทรงรักและห่วงใยอยากจะให้ลูกของพระองค์ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานไม่ว่าการเงินและทุกสิ่ง ที่จะประสบไปด้วยดีพระองค์นั้นทรงรักและห่วงใยลูกๆทุกคนลูกๆทุกคนจะเชื่อและเดินตามทางของพระองค์ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาอยู่กับลูกตลอดไปที่จะไม่ทอดทิ้งลูกที่จะนำลูกให้พ้นจากอุปสรรคต่างๆและพ้นจาก สิ่งเลวร้ายต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิตของลูกและครอบครัวของลูกทุกคนขอพระองค์ทรงอวยพระพรให้ลูกทุกคนมั่งมีมีกินมีใช้ไม่อดอยากสิ่งใดที่ลูกๆทุกคนต้องการขอพระองค์ทรงประทานให้ลูกขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ